สามความลับนะคะที่จะแก้ไขปัญหานะคะ สถาบันครอบครัวหยุดการหย่าร้างนะคะ ครูอยากจะบอกว่าความลับที่หนึ่งนะ การที่เราตัดสินใจแต่งงานมาสร้างครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยากันแล้วความลับข้อที่หนึ่งนะ จงอย่า มีความลับนะคะอย่ามีความลับหรืออย่าปิดบังผู้หญิงก็อย่ามีความลับหรือปิดบังฝ่ายชายฝ่ายชายก็อย่าปิดบังหรือมีความลับกับฝ่ายหญิงนะและความลับข้อที่สองนะคะฝ่ายหญิง ควรจะให้เกียรติฝ่ายชายนะคะและฝ่ายชายก็ควรจะให้เกียรติฝ่ายหญิงในฐานะสามีในฐานะภรรยานะคะให้เกียรติให้ความเคารพนะคะในการตัดสินใจนะคะในการบริหารจัดการในการดูแลครอบครัวนะคะและ ความลับหรือเคล็ดลับข้อที่สามนะคะ ครูอยากจะให้ ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายนะคะ แคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันโดยการพูดคุยสนทนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข